เรียบร้อยครับกระเป๋าคอมพิวเตอร์อันนี้ก็กระเป๋าอุปกรณ์การถ่ายคลิปวิดีโอนะครับแต่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรหรอกเอาไปเฉยๆอันนี้กระเป๋าเดินทางอันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะครับเพราะว่าหยุดหลายวัน นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทำงานกันวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทำงานกันนะครับผมวันนี้วันศุกร์ที่2นะครับมิถุนายน2566นะครับเป็นการ วันที่เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับแล้วก็จะหยุดวันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับหยุดยาว3วันนะครับเนื่องจากเป็นวัน ของพระราชินีแล้วก็เป็นวันวิสาขบูชาวันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าใส่เสื้อขาวนะครับก็วันนี้เขาจะพานักเรียนไป ทำบุญนะครับที่วัดไป วันในวันวิสาขบูชานะครับดังนั้นแล้วเนี่ย วันนี้ก็จะมีกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่ช่วงบ่ายๆนั่นแหละช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ ผมก็จะเดินทางไปโคราชต่อเลยนะครับกับภารกิจพ่อบ้านนะครับเพราะว่าเรายังมีรถคันเดียวอยู่นะครับจองรถไปแล้วข้ามปีไม่มีวี่แววที่จะได้เลยนะครับกับ Toyota A-Type นะครับยังไม่ได้บอกว่าโอ้ยจองมาตั้งแต่เดือน ธันวาหรือพฤศจิกานี่แหละนะครับจำวันไม่ได้ใบจองอยู่ในรถนี่แหละแต่ ไม่ได้จำแล้วเพราะว่ามันนานเหลือเกิน นะหลายเดือนแล้วนะครับยังไม่ได้รถเลยนะครับเนี่ยเราก็จะเดินทางนะครับไปที่ทำงานแล้วก็เดี๋ยวจะ เดินทางต่อในช่วงไหนที่เขาเลิกก็แหละนะครับเราเลิกงานแล้วก็จะไปนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินทางไปทำงานกันก่อนครับผม ไปครับเดินทางกันออกจากบ้านแล้วนะครับในช่วงเช้านะฮะแล้วเราก็เป็นวันที่มีภารกิจที่ต้องไปรับครอบครัวนะครับที่ครอบครัวเราก็อยู่ไกลกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับน้องก็ย่ากับคุณแม่นะครับ แต่ไม่รู้จะถึงกี่ทุ่มกี่ยาม นะ <laughs> แต่ก็โอเคครับไม่เป็นไรแหละไปเรื่อยๆนะครับนะทีนี้ เราจะเล่าอะไรให้ฟังก็คือว่าจองรถไปนะครับนะยังไม่ได้เลยนะครับเขาบอกว่าคิวยาวนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้มีคนจองเยอะนะครับ เหลืออีก12คิวจะถึงคิวเรา <laughs> จองเยอะกันเหลือเกินรถผลิตแทบไม่ทันนะครับหรือเปล่านะครับก็ต้อง อาจจะ เป็นข้อมูลนะครับ <laughs> อาจจะเป็นข้อมูลของผมที่ได้รับ เดี๋ยวถ้ามีรถมันก็จะสบายขึ้นเราก็จะวิ่งได้วิ่งแค่101เพื่อไปหาน้องสายลุง ของเราที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับก็จะเพราะว่ามีลูก2คนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีรถหน่อยก็ จะสบายเพราะคุณแม่ก็มีใบขับขี่มีอะไรหมดแล้วก็รอแค่ รถแล้วก็จะใช้คนละจังหวัดเพราะว่าคันนี้ก็หมดงวดมา6 เดือน7 เดือนแล้วนะครับนะโอเคครับเดินทาง นักเรียนไปครับ เต็มรถเลยเต็มรถ ไปวัดครับวันนี้ เดินทางไปวัดบ้านโนนครับบ้านโนน ถึงวัดแล้วนะครับวัดบ้านโนนครับ บนรังแร้งอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับนะถึงเรียบร้อย คือแห้งบ่ <laughs> เดี๋ยวเอ้ยเอา ลอง อากาศแบบร้อนมากเลยครับสุดๆนะวันนี้
วันขึ้น15 ค่ำเดือน 6นะครับ
เราจะไปเวียนเทียนนะครับนี่โดยท่านประธานอ้ำรับประกันวันนี้ พร้อมกันแล้วนะครับเรียบร้อยนี่กำลังตั้งแถวนี่ ว้ายสีคือหมูอยู่ดอกขวดแห้งไล่ <laughs> อยู่ที่ใจอยู่ที่ใจนะครับไม่ใช่เสื้อขาวนะครับ
ไปต่อแถว
ครับนี่กำลังเวียนเทียนนะครับนี่ ครับบัดนี้เดินทางกลับกันเลยเด้อบัด ขึ้นขึ้นขึ้นจะได้กลับไปส่งที่โรงเรียน เอ้าโอเค ฝนตกครับเด็กเด็กเราจะเปียกไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ สรุปแล้วก็ฝนมันก็ลงเม็ดเฉยๆนะครับไม่ได้ตกตอนแรกตกใจเห็น ลงมาหลายเม็ด <laughs> โอเคครับไป แล้วถึงแล้วเย้ ไปกลับไปไปไป ก็โอเคครับนักเรียนกลับบ้านกันหมดแล้วนะครับฝนก็กำลังตกพอดีครับกำลังลงเม็ดนะครับฝนตอนนี้ ครับส่วนตัวผมเองก็จะเดินทางครับได้เวลาแล้วครับก็ขออนุญาตเดินทางไปที่จังหวัดโคราชนะครับนะโคราชไปหาภรรยานะครับหยุดหลายวันนะครับก็ลูกด้วยครับโอเคครับผมไป แล้วครับออกเดินทางแล้วครับปลายทางนครราชสีมาครับผมไป แล้วตอนนี้ก็เดินทางกันครับก็จะลัดทุ่งนาไปเรื่อยแล้วเข้าหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะทะลุถนนใหญ่เพราะว่าโรงเรียนเราอยู่ลึกมากนะฮะลึกพอสมควรอยู่นะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นอำเภอที่สังกัดของโรงเรียนนี่แหละครับนะผมไม่ได้อยู่อำเภอนี้แต่ว่าผมมาสอนที่อำเภอนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าไป ทางสุรินทร์เลยนะครับวิ่งหน้าเข้าสุรินทร์เลยนะครับกับบนถนน226ครับ บนถนน226ไปครับยาวไปครับวันนี้ อันนี้ก็อยู่ที่อำเภอห้วยทับทันนะครับอำเภอ ห้วยทับทันนะครับ เป็นอำเภอที่มีปิ้งไก่ที่ไม้มะดันที่มีชื่อเสียงนะครับนะเป็นปิ้งไก่ไม้มะดันที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็อร่อยด้วยครับใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมสนับสนุนนะครับ แล้วก็เป็นอำเภอสุดท้ายของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่มีรอยต่อระหว่างกับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยครับผมก็เดี๋ยวข้ามสะพานนี้ไปก็จะเป็น จังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับนะเป็นจังหวัดสุรินทร์เป็นอำเภอสำโรงทาบนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับโอเคครับยาวไปครับพวกเราวันนี้ไปกับผมครับ ภารกิจพ่อบ้านครูจัดให้ฟรีสไตล์ครับ ตอนนี้ก็ถึงอำเภอสำโรงทาบนะครับ เป็นอำเภอที่ติดกับอำเภอทางห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะเป็นอำเภอแรกๆนะฮะ ไฟเขียวแล้ว ก็เป็นอำเภอแรกๆที่ติดกับของศรีสะเกษนะครับเป็น อำเภอสำโรงทาบนะครับโอเคครับยาวไปครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่อำเภอศรีขรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มุ่งหน้ายาวไปเรื่อยๆครับ ตรงไปก็จะไปถึงจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ ไม่ผ่านอำเภอใดแล้วนะครับศรีขอแล้วก็สุรินทร์เลยนะครับผมไปครับ ยาวเลยเรา ตอนนี้ก็ถึงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถิ่นช้างใหญ่นะครับ <laughs> นะครับ ถึงแล้วเราจะเลี้ยว ซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ไปออกนู่นแหละครับ ถนน24นะครับ ออกอำเภอปราสาทนะครับ เลี้ยวซ้ายก่อนนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยแล้วก็จะไปเลี้ยวซ้ายตรงตามป้ายไปอำเภอปราสาทอีกทีนะครับ นะครับกับการเดินทางนะครับของเรานะครับในวันนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ เป็นซีรีส์ vlog ของผมเองนะครับ เผื่อมีคนดูให้ก็ดีนะครับ <laughs> โอเคครับเดินทางกันครับผม เนี่ยครับเห็นป้ายไหมครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปสุรินทร์ ถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะไปอำเภอปราสาทนะครับ ให้ดูเฉยๆเผื่อบางคนเขาไม่เคยมานะครับ ถ้าคนเคยมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม เราก็อย่าว่ากันครับ มันเพราะมันมีคนเกิดใหม่ คนวัยรุ่นใหม่ที่เขาไม่เคยมาก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปนะครับโอเค รถเยอะมากครับ นะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ เขาจังหวะที่เขาไฟเขียวเราต้องชะลอที่เลนซ้ายให้ได้นะครับ อย่าเพิ่งออกไปนะครับ ให้เขาผ่านก่อน นะฮะ โอเคครับยาวไปครับ มุ่งหน้าอำเภอปราสาท แล้วก็นู่นแหละครับ ไปเรื่อยๆครับอำเภอประโคนชัย เข้านางรองต่อไป นั่นแหละครับ ถ้าตามไป สีเขียวก็จะไปขวามือถนน24นครราชสีมานะครับ ส่วนตรงไปจะเป็นช่องจอมนะครับ ส่วนเลี้ยวซ้ายนี่จะไปอุบลนะครับ ผม ตอนนี้เราก็เลี้ยวขวาออกมาแล้วนะครับ ก็จะมุ่งหน้าถนน24ยาวไปเลยนะครับ เข้าอำเภอประโคนชัยนู่นแหละครับ ไปครับ ถนนเส้นนี้ถ้าใครไม่เคยวิ่งก็ระวังหน่อยนะครับ กล้องจะเยอะหน่อยนะครับผมโอเคครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ถึงอำเภอประโคนชัยนะครับจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับผม นี่ มาถึงก็รถติดเลยครับ ติดไฟแดงเฉยๆหรอกว่า ติดไฟแดง ไปไหลไปยาวไปพี่น้อง นู่นแหละปลายทางอำเภอนางรองต่อไปครับนะ โอเคครับ ครับผมตอนนี้เข้าสู่อำเภอนางรองแล้วนะครับนะอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์แล้วครับผมนะ โอ้ตั้งแต่ขับรถมาเนี่ยยังไม่ได้จอดแวะไหนเลยนะครับยังไม่ได้จอดแวะไหนเลยนะจอดแวะแต่ไฟแดงนี่แหละนะครับแต่ว่าไม่ได้จอดแวะเยี่ยวแวะอะไรเลย เพราะว่าค่อยๆจิบน้ำเอาไม่ค่อยได้กระดกใหญ่ นะครับแล้วก็ทนมากเลยผมว่าไม่ได้จอดไหนเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็ออกจากอำเภอนางรองแล้วนะครับก็จะมุ่งหน้าสู่อำเภอหนองกี่ต่อไปครับผมโอเคครับผมขับรถก่อนครับประมาณนี้แหละครับกับการเดินทางนะครับนำมาฝากเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาเล่าสู่ฟังโน่นนี้นั่นนะครับไปครับผม อีกไม่กี่กิโลนะครับก็จะเข้าสู่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะครับวันนี้ไม่เติมน้ำมันนะครับไม่แวะเติมพอดีเติมมาเต็มถังแล้วจากที่ ระหว่างทางนะครับก่อนเดินทางมานะครับครับผมเดินทางครับตะเวนแยงตา <laughs> นะครับก็อยู่ในหนองกี่แล้ว เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับเพื่อเข้าอำเภอ เขียนว่าป้ายว่าอำเภอเสิงสางนะครับ โอเคเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับก็จะตรงไปเรื่อยๆเลยครับก็จะโน้นแหละไปจนถึงตลาดบ้านแขวนนะมันจะมีสามแยกอยู่ถ้าตรงไปอ่ะมันก็จะไปนู่นแหละ เสิงสางถ้าเลี้ยวขวามันก็จะไปอำเภอครบุรีนะครับ แต่มันก็ขับไปอีกไกลอยู่หรอกครับมันยังไม่ถึงง่ายๆหรอกแต่ว่าผมมาเล่าให้ฟังเฉยๆโอเคครับผมเดินทางกันเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตลาดบ้านดอนแขวนแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ริม ขับรถอยู่ริมนะครับข้างๆเนี่ย ฝั่งขวามือจะเป็นริมแม่น้ำจะเป็นแม่น้ำนะครับข้างๆขวามือ นะครับนี่เข้าเขตอำเภอเสิงสางแล้วนะครับเมื่อกี้ป้ายนะครับผม อ่านไงถึงแล้วถึงสามแยกแล้วบ้านดอนแขวนตลาด ขายพืชพันธุ์ทางการเกษตร นะครับถึงแล้วครับ ขายพืชพันธุ์ทางการเกษตรตามฤดูกาลเลยนะครับอันนี้ก็จะถึงแยกไฟแดงแล้วครับไฟแดงพอดีพอดี นี่แหละเดี๋ยวตรงสามแยกตรงนี้มันเป็นสี่แยกกันแหละแต่ว่าฝั่งซ้ายมันเล็กๆนะผมจะเรียกสามแยกเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวามือนะครับไปอำเภอครบุรีถ้าตรงไปก็จะเป็นอำเภอเสิงสางนะครับเข้าเขต นครราชสีมาแล้วนะครับผม ผมจะเลี้ยวไปฝั่งนี้แหละพูดง่ายๆก็ตอนนี้อยู่ในเขต จังหวัดโคราชแล้วนะครับ จากตลาดบ้านดอนแขวนตรงสามแยกสี่แยกตรงนั้นนะครับที่ผมเรียกสามแยกอ่ะก็ไม่ได้ไกลกันมากครับตอนนี้ก็ถึงอำเภอครบุรีแล้วแต่ว่าเป็นตรงถนนใหญ่นะครับเป็นถนนเส้นที่ตัดอำเภอเสิงสางอีกนั่นแหละนะครับมันเป็นวนลูปอยู่แถวๆนี้ นะก็ผมก็จะเลี้ยวขวานะครับนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปเสิงสางนะครับ ถึงอำเภอครบุรีแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ย ก็นี่แหละถึงแล้วเดี๋ยวก็ ไปรับ ภรรยากับลูกก่อนว่าจะไปกินบุฟเฟ่กัน นะครับว่าจะไปกินบุฟเฟ่กันวันนี้ แล้วจะเดินทางกลับกันนะครับเนี่ย พวกเราเจอกันครอบครัวนะครับ <laughs> พรุ่งนี้เช้าถึงจะได้เดินทางนะครับผมไป ปิดประตู นะครับครอบครัวเราก็กิน บุฟเฟ่กันเสร็จแล้วนะครับเพราะว่า ภรรยาต้องซักผ้าแล้วก็เคลียร์ของอะไรอย่างเพื่อเตรียมเพราะว่าวันอังคารเปิดที่ทำการโรงเรียนเนาะดังนั้น ก็เลยต้องหนักหน่อยคืนนี้ก็คือซักผ้าทั้งหมดแล้วก็ไหวแล้วพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เดินทางกันนะครับไปหาน้องสายลุงกันที่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับนะสำหรับคลิปนี้พวกเรานะฮะพวกเรา ครอบครัวของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามให้นะครับ ขอบคุณครับผม คลิปนี้แค่นี้แหละบ๊ายบายได้เจอกันคลิปพรุ่งนี้อีก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทาง โอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายกันหน่อย
แม่ไม่ต้องสนแม่